หนึ่งเราต้องหาโค้ชสองเราต้องหาพี่เลี้ยงทำให้เรามีกระบวนการการพัฒนาตัวเองที่เรียกว่าก้าวกระโดดมากๆ การพัฒนาตัวเองมีหลากหลายรูปแบบนะคะ ถ้าใครได้ติดตามคลิปพี่หนิงจากคลิปที่แล้วที่พี่หนิงพูดถึงเรื่องของรูปแบบของการเรียนรู้หรือพัฒนาตัวเองด้วย สิบ ยี่สิบ เจ็ดสิบ โมเดลนะคะ ซึ่งจะถามว่าในมุมมองของการพัฒนาที่พี่เล่าไปแล้วคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเรื่องของการพัฒนาตัวเองให้มีประสบการณ์ตรงในการทำงาน หรือประสบการณ์ตรงในการที่ได้เรียนรู้ ซึ่งในองค์กรโดยส่วนมากก็มักจะจัดรูปแบบของการพัฒนาด้วยเรียกว่า on the job training อ่ะโอเค อันนั้นเนี่ยใครสนใจไปติดตามคลิปนั้นได้นะคะสำหรับวันนี้พี่หนิงจะมาพูดรูปแบบในการพัฒนาตัวเองอีกหนึ่งรูปแบบค่ะ ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือเราเรียกว่า exposure หรืออีกหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า social learning ค่ะ Social แปลว่าสังคมค่ะ Learning แปลว่าการเรียนรู้ คือการพาตัวเองเข้าไปอยู่ในสังคมและเกิดกระบวนการการเรียนรู้นะคะ นอกเหนือจากเรื่องของหลายๆคนคงจะรู้ว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยคนอ่านหนังสือแล้วจะบอกว่า หนึ่ง เราต้องหาโค้ช สอง เราต้องหาพี่เลี้ยง เพราะว่าโค้ชและพี่เลี้ยงเนี่ยค่ะจะทำให้เรามีกระบวนการการพัฒนาตัวเองที่เรียกว่าก้าวกระโดดมากๆ แต่นอกเหนือจากโค้ชและพี่เลี้ยงเนี่ยค่ะ exposure หรือ social learning มีอะไรได้อีก เรื่องแรกค่ะ event ค่ะ คุณต้องพาตัวเองเข้าไปอยู่ในอีเวนต์ต่างๆ เกิดกระบวนการการเรียนรู้ต่างๆ ที่ทำให้ในอีเวนต์นั้นๆนะคะ ทำให้คุณได้เห็นมุมมองการพัฒนาตัวเองนะคะ อันที่สองก็คือว่าพาตัวเองเข้าไปอยู่นอกจากอีเวนต์แล้วก็คือชมรมต่างๆ การที่เราไปเป็น member ของในชมรมเนี่ยค่ะ เราได้ฝึกทำนู่นทำนี่ทำนั่น แล้วเราก็ได้เรียนรู้จากกระบวนการการประชุมนะคะ ได้เรียนรู้จากรูปแบบของงานที่จัดออกมาหรือถ้าเรามีคนที่เก่งๆอยู่รอบตัวเรา แล้วเขาอนุญาตให้เราไปติดตามเขา อันนี้เรียกว่า job shadow นายหลายคนมักจะพัฒนาน้องด้วยการ job shadow ค่ะ คือไปไหนหีบหิ้วน้องไปด้วย เอาน้องไปพัฒนาด้วย น้องก็จะเกิดกระบวนการการเรียนรู้จากการที่เขาได้เข้าไปอยู่ในจุดจุดนั้นนะ และใครเห็นนายทำอะไรเขาก็ได้ถูกฝึกตัวเองไปด้วยนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยค่ะ คือการได้ทำงานร่วมกันกับโครงการต่างๆในทีม ก็คือทำให้เราเนี่ยได้เข้าไปส่วนหนึ่งของการเป็นอยู่ในสังคมของการทำงานร่วมกันตรงนั้นในโปรเจกต์ตรงนั้นนะคะ เพราะงั้นตรงนี้จะช่วยทำให้เราเนี่ยค่ะได้ฝึกตัวเองมากขึ้น การรับเป็นผู้สอนงาน การที่เราได้ฝึกตัวเองโดยการที่เราต้องไปสอนงานคนนู้นคนนี้คนนั้น จะสังเกตว่าเวลาก่อนที่เราจะไปสอนคนอื่น เราก็ต้องฝึกตัวเองก่อน ต้องเตรียมความรู้ก่อน ต้องออกแบบการสอนก่อน แล้วเราก็ต้องมั่นใจในความรู้ที่เรามีทักษะที่เรามีที่จะไปแบ่งปันให้ให้กับคนอื่น ถูกต้องไหมคะ เห็นไหมคะ การเรียนรู้แบบ exposure หรือ social learning มีเยอะแยะมากมายเลย เรื่องสุดท้ายที่พี่หนิงอยากฝากค่ะ คือการเอาตัวเองไปทำงานด้านจิตอาสาต่างๆค่ะ การทำงานด้วยจิตอาสาจุดแรกคือเป็นอาหารใจของเรานะคะ จุดที่สองคือสิ่งที่ได้สะท้อนกลับมาก็คือเราจะเห็นมุมมองในการพัฒนาตัวเองค่ะนอกเหนือจากเรื่องของ hard skill ที่เราได้ฝึกแล้วอะค่ะ เรื่อง soft skill เรื่อง soft soft side เรื่องของอาหารใจเราก็ได้ด้วยนะคะ และสำคัญที่สุดค่ะ ทั้งหมดที่เราฝึกมาทั้งหมด มันจะไม่เรียนรู้ได้เลย ถ้าเราไม่มี feedback นะคะ เพราะงั้นการให้ feedback นะคะ ในฐานะเราเป็นผู้ให้หรือในฐานะเราเป็นผู้รับ เป็นการได้เรียกว่าการฝึกตัวเองเช่นกันค่ะ ที่เราจะรู้มุมมอง development area ที่เราจะไปพัฒนาตัวเองต่อ เพราะงั้นเรื่องแบบนี้นะคะเป็น Social Learning ค่ะ ที่คุณจะสามารถทำให้คุณพัฒนาตัวเองแบบก้าวกระโดดได้ค่ะ พี่หนิงฝากไว้นะคะ นอกเหนือจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ on the job ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คุณสามารถใช้วิธีการเหล่านี้ได้นะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคือเรื่องอะไรค่ะ จะเห็นว่าในยุคของ post covid เราจะผ่านกระบวนการการพัฒนาตัวเองแบบเรียกว่า virtual Zoom ใช่ไหมคะ การเรียนผ่านออนไลน์ด้วยโปรแกรม Zoom หรือ Microsoft Teams หรือโปรแกรมอื่นๆนะคะ อันนี้เราเรียกว่าเป็น online learning จริงๆแล้ว online learning มีมานานแล้วนะคะ ในต่างประเทศก็มีคอร์สต่างๆมากมายให้เราได้สมัครเรียนเนาะ อ่ะแล้วมีอะไรได้อีกคะ คุณสามารถพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นโดยการอ่านหนังสือค่ะ หนังสือที่เราเป็นเล่มๆ หรือหนังสือเสียงนะคะ หรือพอดแคสต์เนาะ เดี๋ยวนี้หลายคนเป็นสมาชิกของพอดแคสต์ตื่นเช้ามาแปรงฟันก็ฟังความรู้ที่ผ่านจากใครสักคนมาเล่าให้เราฟัง พี่หนิงก็มีช่องพอดแคสต์ของพี่หนิงนะ สามารถไปตามได้ People Insight by ครูพี่หนิงนะคะ ซึ่งเป็นพอดแคสต์ที่พูดเรื่องราวของการพัฒนาสไตล์ เรื่องราวของงานทางด้าน เอช อาร์ นะคะ อ่ะ ตอนนั้นมีอะไรอีกคะที่ทำให้เราเก่งได้ขึ้นการเข้าไปสัมมนานะคะ ในหลักสูตรทั้งที่มีใบประกาศนียบัตรแล้วก็ไม่มีใบประกาศเป็น conference ทั่วๆไปนะคะ แล้วก็ สุดท้ายแล้วอะค่ะ การจะทำอะไรก็ได้ค่ะ ที่ทำให้เราได้เกิดกระบวนการการทบทวน การอบรม การได้ความรู้ จะสังเกตว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะ เป็นเรื่องปกติที่เรามักจะทำกันเป็นประจำเลยนะคะ เพราะงั้นเราเอาแนวทางแบบนี้ไปปรับใช้นะคะ แล้วก็ลองติดตามคลิปอื่นๆของพี่หนิงนะคะ อย่าลืมพัฒนาตัวเอง ไม่มีใครแก่เกินเรียน แล้วก็ไม่มีใครเก่งเกินเรียนด้วยล่ะค่ะ